วันนี้ที่ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสตรีสากลประจำปี 2565 ภายใต้โครงการโลกสดใสมีสตรีร่วมสร้างสรรค์แบ่งปันรักส่งเสริมภูมิปัญญาอาชีพยั่งยืนเพื่อให้สตรีได้พัฒนาศักยภาพเพิ่มทักษะการดำรงชีวิตนำความรู้แต่ละอาชีพที่หลากหลายมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างเครือข่ายกลุ่มอาชีพในพื้นที่สร้างอาชีพและรายได้เพิ่มให้กับสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งทางคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของสตรีที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนด้านสังคมการเมืองและเศรษฐกิจขององค์กรสตรีทุกระดับโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 199,715 บาท ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้อ่านสารของนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี 2565 และมีการมอบเกียรติบัตรแก่สตรีดีเด่นด้านการพัฒนาชุมชนจำนวน 20 รายและมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สร้างสรรค์ผลงานชุดผ้าไทยเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ตนเองและวงศ์ตระกูลทั้งนี้เพื่อร่วมเฉลิมฉลองและรำลึกถึงการต่อสู้ของสตรีเพื่อให้ได้มาซึ่งความยุติธรรมความเสมอภาคสันติภาพและการพัฒนารวมถึงทบทวนความก้าวหน้าในการดำเนินงานด้านสิทธิสตรี ภายในงานได้มีการจัดแสดงผ้าไทยใส่ให้สนุกกิจกรรมการเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไทยการจัดนิทรรศการเสริมพลังสตรีและเด็กสู่ความเสมอภาคร่วมตัดสินใจไร้ความรุนแรง การแสดงผลงานสตรีดีเด่นด้านการพัฒนาชุมชนกิจกรรมการแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าและการแปรรูปผ้าที่ได้รับการพัฒนากิจกรรมสาธิตอาชีพการออกร้านโอท็อปโดยกลุ่มสตรีวิสาหกิจชุมชนทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย นาคาคาเลือดรำรายงาน